ทุกอย่างเริ่มต้นจากบ่ายวันหนึ่ง
ผลการตรวจออกมาแล้วนะครับ อาการหอบของคุณและผลการวินิจฉัยบ่งชี้ว่าคุณเป็นโรคหืดครับ
อะไรนะครับ แล้วมันอันตรายมากไหมครับหมอ
ตอนนี้อาจยังไม่อันตรายแต่ต้องคอยระวัง เพราะมันเริ่มมีอาการและมีแนวโน้มรุนแรงขึ้น หมอแนะนำให้คุณควรใช้ยาควบคุมอาการทุกวันและมาพบหมอตามนัดทุกครั้งนะครับ นี่คือยาควบคุมอาการต้องใช้ทุกวัน ส่วนตัวนี้คือยาบรรเทาอาการใช้เมื่อมีอาการ
ครับหมอ
เฮ้ยพล ไม่สบายหรือเปล่าเนี่ย
เปล่า อากาศมันร้อน
เออทำงานไป
วาดเก่งจังเลยนะคะเนี่ย
ในตอนนั้นผมคิดแค่ว่าการเป็นเสาหลักของครอบครัว เราต้องเป็นคนดูแลเขา
เอาตัวอะไรก็ไม่รู้
ไม่ใช่ให้คนรอบตัวมาดูแลเรา
โห ใช้ยาพ่นฉุกเฉินเดือนละหลอดแบบนี้ ไปให้หมอดูอาการหน่อยไม่ดีกว่าเหรอคะ
ครับ สุดท้ายผมจึงตัดสินใจเลือกที่จะดูแลตัวเองในวิธีที่สะดวกที่สุด โดยไม่เป็นภาระของคนอื่น แต่แล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็กลับเลวร้ายลง ทางเลือกที่ผมเลือก
เดี๋ยวนั่งพ่นยาสักครู่หนึ่งนะคะ
ทำให้คนรอบตัวต้องลำบาก
พี่ ที่ทำงานเขาจะไม่ว่าที่พี่ขาดงานบ่อยๆเพราะรักษาตัวใช่ไหมจ๊ะ
ไปทำงานก่อนนะ
จ้ะ
และในวันนั้น ทุกอย่างก็ดับมืดลง และสิ่งแรกที่ผมได้ยินเมื่อลืมตาขึ้นมาอีกครั้งก็คือ
แม่พ่อฟื้นแล้ว
พี่ พี่เป็นยังไงบ้าง
แล้วที่ทำงานก็ว่าอะไรไหม
พี่เลิกเป็นห่วงคนอื่นสักทีนะ พี่อย่าคิดว่าไม่มีใครห่วงใยไม่มีใครใส่ใจพี่นะ
และในวันนั้นเอง คือวันแรกที่ผมได้รู้ความจริงทั้งหมด ผมไม่เคยรู้เลยว่า ในขณะที่ผมพยายามปิดบัง และเก็บทุกอย่างไว้กับตัวเอง
ไอ้พล
กลับมีอีกหลายคนที่คอยเป็นห่วง เฝ้ามอง
เฮ้ยมาช่วยหน่อยเร็ว
และคอยช่วยเหลือด้วยความเข้าใจอยู่ตลอดเวลา พี่คงทำให้ทุกคนลำบากสินะ พี่ขอโทษ
ไม่จำเป็นต้องขอโทษหรอกครับ ทางที่ดีควรเปลี่ยนไปทำตามที่หมอแนะนำดีกว่า ควรใช้ยาที่หมอให้ เลี่ยงสิ่งกระตุ้น และที่สำคัญนะครับ เวลาเกิดอาการอะไรขึ้นก็ตาม ต้องรีบบอกหมอนะครับ
ครับพ่อ หลังจากวันนั้นที่ที่เคยเป็นต้นเหตุให้ผมเป็นโรคหืด
พี่อย่าลืมพ่นยาตอนเย็นด้วยนะจ๊ะ
หายไวๆนะจ๊ะพ่อ
จากคุณลูก
ก็ไม่เป็นอันตรายสำหรับผมอีกต่อไป อาการของผมดีขึ้น ผมสามารถใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นได้มากขึ้น ทำกิจกรรมต่างๆได้มากขึ้น กล้าที่จะใช้ชีวิตโดยไม่มีกำแพงกั้น ทั้งหมดเพราะกำลังใจจากทุกคน ผมไปหาหมอตามนัดไม่ขาด พ่นยาที่หมอให้ ซึ่งหมอบอกว่าการรักษาแบบนี้เป็นการรักษาอาการที่ต้นเหตุอย่างแท้จริง
โรคหอบหืดถุงลมโป่งพองก็ยังเป็นปัญหาใหญ่ของคนไทยนะครับ เรามีผู้ป่วยเสียชีวิตปีละกว่า 2,000 รายนะครับ ในขณะที่ผู้ป่วยที่ได้รับการดูแลตรงตามมาตรฐานเนี่ยเพียงแค่ 30% อยากจะรณรงค์นะครับ ให้คุณหมอเภสัชกร พยาบาล เจ้าหน้าที่นะครับ รวมทั้งผู้ป่วยและญาติเนี่ยได้หันมาดูแลผู้ป่วยโรคหอบหืดถุงลมโป่งพอง เพื่อให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับผม